ใช้อะไรแล้วรักแร้ไม่ดำครับ ก็ต้องเลือกใช้อะไรที่มันไม่ไปเสียดสีกับผิวของรักแร้เพราะผิวรักแร้มีความบอบบาง บางกว่าหน้าเรานะครับ และเหมาะสำหรับผิวตรงจุดนั้นเป็นพิเศษครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะใช้อะไรที่แรงๆ ใช้แอลกอฮอล์เข้าไปปุ๊บก็เกิดการ burn เกิดการไหม้แล้วถูกไหมครับ พอเจอในสารพวกนี้ถ้าหากเราเป็นคนแพ้ง่ายก็เกิดผื่นเกิดเป็นลมพิษ เกิดเป็นตุ่มสิวเกิดขึ้น และถ้าเผื่อมีสารพวกระงับเหงื่อเข้าไปด้วยแล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเหงื่อหลั่งมาไม่ได้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับอันแรกแหละเรารู้สึกไม่สบายตัวครับอันที่สองตามมานะครับก็คือเกิดตุ่มต่างๆ เกิดการแพ้ต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่พบเจอทั่วไปครับ ดังนั้นในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กลิ่นกายนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าควรจะเลือกซื้อในกลุ่มที่เป็นรูปแบบของสเปรย์ครับ ต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมครับที่3ครับ ขาดไม่ได้เลยและสำคัญมากก็คือต้องสามารถคุมกลิ่นกายได้อย่างยาวนานครับ และอันสุดท้ายที่ผมฝากบอกถึงนะครับ ก็คือว่าอะไรก็ช่างครับในการดับกลิ่นกาย สารนั้นควรจะออกฤทธิ์เฉพาะที่ คือไม่มีการดูดซึม หากมีการดูดซึมแปลว่าเกิดการสะสม เมื่อเกิดการสะสมทำให้เกิดโรคนั่นเองครับ ถ้าหากใครวันนี้นะครับยังมีปัญหาเหล่านี้อย่างที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับ และยังหาผลิตภัณฑ์ไม่ได้ ผมอยากแนะนำนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ครับ